สวัสดีครับโอ้ล่มครับมื้อนี้ ไม่รู้เสียงจะชัดเจนบ่เด้อครับ ถ้าเบิ่งรถ เอาหญ้าหมักครับแต่ว่า มันเป็นหญ้าหมักที่มาจากฟาร์มอื่นครับ เดี๋ยวผมต้องปิดดังนะครับมันไงล่มแห้งครับมื้อนี้ หญ้าหมักที่มาจากฟาร์มอื่น หมายถึงว่าฟาร์มนี่มันหญ้าหมดครับ หญ้าหมดซุ่มปลูกบ่ทันบ่นั่นไงอายุหญ้าบ่ทันตัดไหมครับ ก็เลยไปตักอันหญ้าหมักแล้วนี่มาจากฟาร์มอื่น เอามากองใหม่ๆ คันบ่เอารถดันขึ้นไปข้างบนบ่เหยียบลงมันก็สิฟูอยู่นี่บ่ได้หลายครับ ตามจริงมันจะเป็นสีเขียวแล้วแต่มันหมักมาแล้วนี่เอามาแต่ฟาร์มอื่นซื่อๆครับ เหมือนเขากำลังแล่นเข้ามารถคันแล่นเข้ามาหลายคันอยู่ครับ โอ้ฝุ่นเข้าตาด้วยครับเดี๋ยวนี้ ขยี้ตาอยู่ครับนี่จักเดี๋ยวบ่ได้เหลียวพอนกล้อง ฝุ่นหญ้าที่บ่ใช่ดอกครับแต่ว่าฝุ่นนั่นมาจากกันนี่รถนี่ครับรถมันแล่นไปก็มีฝุ่น กระดันขึ้นไปถึงโน่นหมดแล้วดันขึ้นไป บ่อสนิทหมดแล้วครับบ่อทุกบ่อแล้ว ดันขึ้นไปเรื่อย ผมต้องมายืนตรงนี้ครับ มันค่อยจะบังลมนี่ ครับดันขึ้นตืดตืดตืดขึ้นไป รถท่านนี้ก็มาเทไหมครับท่านนี้ หมดเลยครับบ่อหนึ่งบ่อสองบ่อสามจนบ่อหมดซุหมดสุบ่อเลยก็ต้องไปเอามาจากฟาร์มอื่นก่อน เอามาพอได้ใส่ก่อนครับ โอ้เละตัวนี้ครับ ชึบ โดดตามมาพี่ครับ ยังมายืนจะทั้งไงเหรอประเทศนี้ เดินเข้าไปแล้วก็ดำปื๊บ นี่ครับ มันหมักเรียบร้อยแล้วครับนี่ เป็นหญ้าเป็นข้าวโพดแล้วครับผสมกัน เบิ่งแล้วก็สิเป็นนาสิเป็นสร้างข้าวโพดผสมน้ำนี่เป็นโอ้เป็นหญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียนี่รู้จักอยู่ ข้าวโพดบ่มีเม็ดครับบ่แม่นข้าวโพดดอก นี่ครับผสมข้าวบาเล่มานำครับนี่ ผมเห็นแล่นตัวมือเขาอ่านเนี่ยบ่ทันเต็มบ่ออยู่ครับแล่น3มื้อแล้วครับเนี่ยบ่ทันเต็มบ่อนี่บ่อนี่ใหญ่กว่าหมู่ครับใหญ่ที่สุดเลย มื้อนี้ก็บ่เต็มครับบ่อนี้ใช้เวลาประมาณ4มื้อครับ4ถึง5มื้อครับบ่อนี้ก็จะเต็ม ประมาณ200-300รถพุ่นแล้วครับ รถฝุ่นครับรถฝุ่นปุ๊บ <laughs> ครับตั้งเสร็จแล้วก็ดันขึ้นไป ครับดันขึ้นไปมันก็จะเหยียบน้ำหนักมันจะกดในตัวครับ ตัวรถก็จะไปโรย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  เนี่ยครับแต่รถที่มีตรวจคุณภาพพร้อมเก็บใส่ถุงตัวอย่างแล้วไปตรวจครับ โอ้ไงมาอีกแล้ว3ขั้นเต็มครับ ถอยลงมาไหม ก็มาตักขึ้นไปก็โรยขึ้นไปก็เหยียบบดยวงเสร็จแล้วจนเต็มอ่างเนี่ยครับเกียร์อร่อยครับอ่างไงบ่นี่ ตักครับ แต่บางคันไกลๆกันครับบางคันไกลอะไรหรอก <laughs> อาจจะยกขึ้นเรื่อยๆครับยกขึ้นเรื่อยๆ ดันขึ้นไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ โอ้ลมแห้งครับลมแห้งโทษทีนะครับคลิปนี้ ข้อมูลสาระดีครับคลิปนี้แต่ว่าคุณภาพเสียงคือเสียบ่ได้ดอกผมว่า <laughs> ความว่านผมมาขี่มาตักหัวอาหารบ่ครับผู้ใดเบิ่งคลิปผมมาตักหัวอาหารผมก็เหลียวเบิ่งเอาหญ้ามันคือเป็นสีดำๆครับ เพราะมันเป็นหญ้าที่หมักแล้วครับ คุณรถ10ล้อมาอีกเหรอคันหนึ่งก่อนถ้าคุณครับแล่นเข้ามาเรื่อยๆจังซี่เรื่อยๆ ข้อสูงปุ๊บบางทีมันก็บ่ทันลอยเด้ครับมันจะตักใส่ตัวตักมันนี่มันก็จะยกตัวตักขึ้นสูงๆเลยแล้วก็แล่นเหยียบไปเหยียบมาให้มันนุ่มให้มันแน่นที่สุดเลยครับให้ได้หลายที่สุดเลยครับ เบิ่งผนังนี่ครับดิผนังนี่ผนังเท่เลยครับคุณนะเบิ่งมือคนครับเบิ่งมือคนกับผนัง นี่คืบ2 3คืบคุณ พลังฐานใหญ่ครับมันจะฐานหน่อยลง เดี๋ยวเบิ่ง10ล้อขนาดมากก่อนนะครับแล้วก็ย่างจังสิกลับไป ตักขึ้นไปโรยตักขึ้นไปโรยแล่นเหยียบแล่นเหยียบให้มันแน่น คิดว่าบ่อไม้กับจังสีนี่ครับบ่อไม้จังสีเอาอันตัวนั้นมาจังสีเอาโตเขาเอิ้นโตหญ้าสดมาครับตอนนี้มันเป็นหญ้านี้ก่อน เบิดตั้ง4บ่อแล้วเบิดคักเบิดแน่ <laughs> น่าจะออกมาจากฟาร์มใหญ่คือฟาร์มที่ มันเป็นฤดูเก็บเกี่ยวที่ฟาร์มอื่นมันเหลืออยู่สิครับฟาร์มนั้นเหลือแต่ว่าพอจะเก็บเกี่ยวรอบหน้าก็ยังมีพ่อใส่อยู่ไหมครับ อันนั้นสิถอยมา10ล้อครับเพราะถอยมา ได้มุมเดียวเลยแล้วครับบ่อยากเข้าไปรบกวนเขาเพราะว่ามัน คันสมมติเทบ่อต่อไปสมมติบ่อนี่เต็มเข้าขึ้นไปยืนทั้งบ่อนี่แล้วเราทายลงมาข้างในบ่อน่ะได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้มันเต็มครับมันไปบ่ได้ เทเรียบร้อยก็ไปถอดลูกไว้คนเอาแต่แม่มาเทจังซี่แหละครับแล่นอยู่มัดมือครับ3มื้อมื้อที่2ครับมื้อที่3บ่ครับ นี่จังซี่แหละครับแล่นไปแล่นมาอยู่นี่ เดี๋ยวแปลงหญ้าที่อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างหลังบ้านหมู่บ้านนี่ครับถ้าถึงอายุตัดจะได้เป็นเบิ่งครับจะได้เป็นท้ายอยู่แปลงนั้น เอามีแค่นี้แหละครับวันนี้มีแค่นี้แหละคลิปนี้ เดี๋ยวจังไหนยังพ้อกันคลิปหน้าครับมันบ่เต็มง่ายดอกนี่ เดี๋ยวโอกาสใดดีๆมาถ่ายหญ้าที่เป็นหญ้าสดให้เบิ่งอีกรอบครับ ส่วนฝั่งนั้นก็ตักของอาหารไปผสมแล้วครับนั่นผู้ผสม อันนั้นรถฟาร์มครับสมนี่รถผู้รับเหมา นั่นตักหัวอาหารตักอาหารตักเศษข้าวโพดแบบถั่วลิสงนั่นเราจะไปมองหันมันจะเป็น มองหันจะเป็นอันนี่ยังครับ จะเป็นนั่นรถมันเอาไปแล้วบ่เห็นครับจะเป็นนั่นมันจะเป็น แนวผสมมันนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ